Honda CBR650R คือรถสปอร์ต Full Fairing ที่สามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้วยดีไซน์ที่ถ่ายทอด DNA มาจากกลุ่มพี่ระดับตำนานอย่าง CBR 1000 RRR Fireblade แต่ปรับให้เหมาะกับผู้ขับขี่ทั่วไปมากขึ้น ทั้งในเรื่องขององค์การควบคุมความสบายและความประหยัดโดยยังคงเอกลักษณ์ความเร้าใจแบบรถสปอร์ตไว้อย่างเต็มเปี่ยม ดีไซน์สปอร์ตเต็มอารมณ์สนามแข่ง Honda CBR650R มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดันทันสมัย ใช้แฟริงแบบ Full Fairing ที่โอบล้อมตัวรถเพื่อเพิ่มความแอโรไดนามิก ด้านหน้าโดดเด่นด้วยไฟหน้าแบบ LED คู่ดีไซน์เฉียบคมพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่เพิ่มความปลอดภัยและความเท่ในเวลากลางวัน ถังน้ำมันขนาดใหญ่โค้งรับกับเบาะนั่งและแฟริงด้านข้าง ช่วยให้ท่านั่งกระชับขณะเข้าโค้ง เครื่องยนต์4สูบเรียงเสียงหวานเร่งมัน จุดเด่นของ CBR650R คือเครื่องยนต์แบบ 4 สูบเรียงขนาด 649 cc ให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้าที่ 12,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด 63 นิวตันเมตรที่ 9,500 รอบต่อนาทีการตอบสนองของเครื่องยนต์นั้นลื่นไหลและเร้าใจ โดยเฉพาะในรอบกลางถึงรอบปลายเสียงเครื่องยนต์ที่ไต่รอบนั้นหวานสะใจสายซิ่งแน่นอน พร้อมระบบ Assist Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและป้องกันล้อหลังล็อกขณะลดเกียร์อย่างรวดเร็ว เฟรมและระบบกันสะเทือนที่มั่นใจทุกโค้ง CBR650R ใช้เฟรมแบบ twin spar ทำจากเหล็กที่ให้ความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านหน้ามาพร้อมโช้คหัวกลับ Showa SFFBP ขนาด 41 มิลลิเมตร ปรับเซตมาให้ซับแรงกระแทกได้ดีทั้งทางตรงและโค้ง ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบโช้คเดี่ยวพร้อมกระเดื่องทดแรง ช่วยให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นคงแม้ในช่วงเข้าโค้งแรงๆหรือขับขี่ด้วยความเร็วสูง ระบบเบรกและความปลอดภัย ระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกคู่ขนาด 310 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ Radial Mount จาก Nissin ด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด 240 มิลลิเมตร ทั้งหมดมาพร้อมระบบ ABS แบบ 2 ช่องเพิ่มความมั่นใจในการเบรกในทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบ Honda Selectable Torque Control HSTC หรือระบบป้องกันล้อหมุนฟรีซึ่งสามารถเปิดปิดได้ตามต้องการ เพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่บนพื้นถนนลื่นหรือขณะเร่งแรงๆ ความสะดวกในการใช้งานจริง แม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ CBR650R ก็ถูกออกแบบมาให้สามารถขับขี่ในเมืองได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งมีความสูงเพียง 810 มิลลิเมตร เหมาะกับผู้ขับขี่ชาวเอเชียทั่วไป แฮนด์บาร์แบบจับใต้แผงคอบน clip-on ที่ให้ท่าทางการขับขี่กึ่งหมอบ แต่ยังไม่สุดโต่งจนเกินไปทำให้ขี่ได้ทั้งใกล้และไกลโดยไม่รู้สึกเมื่อยล้ามากนัก เทคโนโลยีและหน้าจอแสดงผล CBR650R มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ Full Digital LCD ที่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งมาตรวัดความเร็วรอบเครื่องยนต์เกียร์ที่ใช้งานระดับน้ำมันเชื้อเพลิงและระยะทางรวมถึงมีไฟแจ้งเตือนรอบเครื่องยนต์สูงสุด Shift Light และระบบ HISS Honda Ignition Security System เพื่อป้องกันการโจรกรรม ความคุ้มค่าและราคาจำหน่าย Honda CBR650R คือทางเลือกที่คุ้มค่าสำหรับคนที่ต้องการรถสปอร์ต full fairing แท้ๆ แต่ยังสามารถใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ด้วยคุณภาพงานประกอบตามมาตรฐานของ Honda เทคโนโลยีทันสมัยและภาพลักษณ์ที่ดูพรีเมียมราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 3.2 แสนบาท ขึ้นอยู่กับโปรโมชั่นของแต่ละโชว์รูม ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับรถในระดับนี้ สรุป Honda CBR650R คือรถที่ผสมผสานระหว่างความเร้าใจของรถสปอร์ต4สูบเรียงกับความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันอย่างลงตัว ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ทางไกลการเดินทางในเมือง หรือแม้แต่การใช้งานในสนามแข่งระดับสมัครเล่น CBR650R ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างครบถ้วน ถือเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามสำหรับสายซิ่งที่ต้องการความครบเครื่องทั้งฟอร์มและฟีลลิ่ง